สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้ก็จบลงไปหมาดๆเลยครับสำหรับการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับไทย วันนี้ก็ยังคงเป็นสาวไทยที่คุมเกมได้ดีกว่า เอาชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ โดยสาวไทยของเราพ่ายเวียดนามไปในเซตแรก แอดมินก็คิดว่าไทยก็มาดีนะครับเซตแรก แต่ว่าจะมีช่วงท้ายๆผิดพลาดกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้พ่ายไปครับ แต่หลังจากนั้น สาม เซตหลังไทยแลนด์ก็เก็บรวดเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไทยคว้าแชมป์ของกลุ่มแล้วก็ไปพบกับญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ครับในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย ก็ต้องรอชมรอเชียร์กันต่อครับ โดยวันนี้ยอดรับชมนั้นพุ่งไปเกือบ หกแสน คนเลย ที่รับชมสดๆผ่าน YouTube ของ พี พี ที วี สุดปังมากๆเลยครับ หลายๆคนก็รอคอยอยู่แล้วครับ กับการเล่นกับเวียดนาม เขาก็ถือว่าเล่นกันได้ดีเลยครับ ในขณะที่ สี่ ทีเซตที่ สาม กับ สี่ ก็ไม่ได้ลงมาครับ โค้ชเก็บ สี่ ทียาวๆเลย อาจจะคิดว่าให้ไปรอเจอจีนในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ก็คงจะประมาณนั้นครับ มาพูดถึงอันดับโลกของทีมชาติไทยของเรากันบ้างครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราชนะเวียดนามได้เพิ่ม สองจุดสี่สอง แต้ม ทำให้มีแต้มประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต้มขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อีกครั้งครับ สำหรับไทยของเรา พรุ่งนี้ก็มารอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ พบญี่ปุ่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายครับ